304นะครับ เจอกับซิมแลบนะครับ ตอนนี้หุ่นของท่านพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว
ครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่สุดท้ายนะครับ
นำหุ่นไป ชั่งน้ำหนักและวัดขนาดด้วยนะครับ
ครับเมื่อกี้นี้เห็นนะครับว่ากรรมการนับต่อเนื่องนะครับ เป็นการขยับก็จริงนะครับ แต่เป็นการขยับที่ไม่ได้ขับเคลื่อนโดยใช้ ระบบขับเคลื่อนก็คือล้อนะครับ ขับเคลื่อนโดยการที่มันกระดิกกระดิกอย่างเงี้ยนะครับ กรรมการก็ถือว่าไม่ขยับนะครับ กรรมการก็นับต่อเนื่องจนมาถึง3นะครับ แต่ว่าพอดีทางไดโนนะครับ พลิกตัวกลับมาได้ก็เลย เริ่มการแข่งขันต่อนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ
ครับผมสำหรับคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่สุดท้ายก่อนพักเที่ยงนะครับผม ก็จะเป็นคู่ SUS 304 นะครับทางฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ซิมแลบนะครับทางฝ่ายสีแดงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็นำหุ่นของท่านไปวัดขนาดแล้วก็ชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ก็ดูเดือดเลือดพล่านนะฮะทางฝั่งไดโนซีก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมที่ตกรอบมานะครับ ยังล้มแล้วตะแคงแล้วก็เคลื่อนตัวไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นจุดอ่อนของทีมไดโนซีนะครับก็เลยทำให้อาจจะจุดที่ต้องไปแก้ไขต่อไปนะครับแต่ว่าทั้งคู่ออกอาวุธกันได้รุนแรงนะครับถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับ
นะครับต่อไปจะเป็นคู่สุดท้ายนะครับก่อนพักเที่ยงนะฮะ
ครับผมเป็นคู่ระหว่าง SUS 304 นะครับกับ SimLab RMUTI นะครับ ก็ตอนนี้น่าจะนำหุ่น ของทั้งสองทีมไปตรวจสอบ ขนาดนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่นะครับว่าผ่าน เกณฑ์ เพื่อเข้าทำการแข่งขันหรือเปล่านะครับ
ครับผม
ถ้าทั้งสองทีมตรวจสอบคุณภาพหุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นำหุ่นของ ท่านนะครับ มาวางที่หน้าโต๊ะ ตรงหน้าสนามได้เลยนะครับ
ครับผม สำหรับใครๆน้องๆนะครับ น้องๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาใหม่ครับเชิญด้านหน้าเลยนะครับผมเรามาร่วมชมการแข่งขันของเรา
ครับ
พบความมันได้เลยครับ
SUS 304 เมื่อกี้รู้สึกมีปัญหาตรงระบบอาวุธนะครับ ไม่แน่ใจว่ากลับไปแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ น่าจะมีความพร้อมพอสมควรนะครับ ส่วนทางด้าน ซิม แลบ RMUTI นะครับ น่าจะ ได้รับความเสียหายไม่มากเท่าไหร่นะครับ คิดว่าน่าจะลงสนามได้ปกติครับ ครับ SUS 304 มาหรือยังครับ
SUS 304 มาแล้วครับอาจารย์ ทาง
เหลือซิมแลบนะครับซิมแลบมาหรือยังครับ
ซิมแลบนะ มาแล้วครับ ตอนนี้
SUS 304 นะครับ จะอยู่ทางฝ่ายสี แดงนะครับผม แล้วก็ซิมแลบจะอยู่ทางฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ
ครับถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับให้เอาหุ่นทั้งสองทีมเข้าไปในสนามได้เลยนะครับ แล้วก็มีเวลา set up ในสนามอยู่1นาทีนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังเช็คความพร้อมอีกนิดนึงนะครับกำลังจะนำหุ่นเข้าสู่สนาม นะครับ
สำหรับคู่ตอนบ่ายนะฮะเราจะเริ่มมายังทีมที่แพ้ก่อนนะฮะแต่ว่าจะเป็นการพบกันระหว่าง Dinotech ทีม B นะครับพบกับ ATC นะครับผมในช่วงบ่ายฮะ
ครับเป็นคู่แรกของช่วงบ่ายนะครับทั้งสองทีมนี้เตรียมความพร้อมด้วยนะครับ เราจะเริ่มแข่งขันประมาณ
ครับผม
13.00 น.โดยประมาณนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมสำหรับเฟชชี่หรือพี่ปี 2 ปี 3 นะครับที่มานะครับก็ มาชมในช่วงบ่ายต่ออีกก็ได้นะครับชวนเพื่อนๆมาอีกนะครับผม
ครับผมช่วงบ่ายนี่บอกว่ามันระเบิดระเบ้อเลยนะฮะมีแต่ตัวตึงๆนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ SUS 304 นะฮะเอาหุ่นมาวางแล้วนะครับตอนนี้เหลือซิมแลบนะฮะ
ครับน่าจะรอขันฝาปิดอยู่นะครับ รอเวลาสักครู่นะครับมาไกลทั้งคู่อยากให้ทั้งคู่ได้แข่งกันนะครับ ทาง SUS 304 ก็เช็คอะไรนิดนึงนะครับ เพื่อความพร้อม
ทางฝั่งซิมแลบนะครับก็ส่งตรงจากราชมงคลธัญบุรีนะครับผม
ครับผม
ก็ทางฝ่าย SUS 304 นะครับส่งตรงจากสุพรรณบุรีนะครับผม
SUS ฮะ ถูกต้องฮะ สำหรับใครที่ยืนอยู่ด้านนอกนะฮะแล้วไม่เห็นนะฮะเชิญเข้ามาด้านในใกล้ๆเลยนะฮะที่ของเราเหลือว่างเต็มอยู่นะครับผม
ทั้งสองทีมนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับเรามีกำลังใจล้นหลามนะครับจาก
ครับผม
2-3 ฝากฝั่งสนามนะครับ ตอนนี้ทางหุ่น SUS 304 นะครับก็ได้นำหุ่นไปวางที่จุดสตาร์ทแล้วนะครับผม
ทางซิมแลบนะครับต้องเร่งมือหน่อยนะครับ ยังมีเวลาเซตในสนามอีก1นาทีนะครับ
ครับผม เสร็จจากคู่นี้แล้วก็เราก็จะพักรับประทานอาหารกลางวันกันนะฮะ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้า เวลาเราไม่เลทมากเกินไปแล้วก็จะพยายามรอนะครับเพราะว่าทุกคนมาไกลนะครับอยากให้ทุกคนได้ แข่งขันนะครับ ก็พยายามรอให้ถึงที่สุดนะครับ
ครับผมเราก็จะมีเวลาทดสอบอาวุธสนามแล้วก็หุ่นนะครับ1นาทีนะครับผม
นะครับตอนนี้ทั้งสองทีมวางไว้แล้วนะครับลองขยับหุ่นดูนะครับลองขยับลองเปิดอาวุธดูใช้ได้ไหมนะครับจะมีเวลา set up อยู่1นาทีนะครับ แล้วก็ลองทดสอบอาวุธสนามดูนะครับทั้งสองฝั่งใช้ได้หรือไม่นะครับ
น่าจะใช้ได้นะตอนนี้
ครับ รู้สึกว่าทั้งสองทีมจะ โอเคอยู่นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินพร้อมไหมครับยกมือหน่อยครับถ้าพร้อมแล้วยกมือครับ ฝั่งสีแดงพร้อมไหมครับยกมือหนะครับ
ครับถ้าทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วนะฮะ นับช่วยกันนะครับ
ยังครับยัง เวลาขึ้นมาแล้วครับโอเคครับ
พร้อมนะฮะ โอเคครับ5 4 3 2 1
เริ่มได้นะครับผมอ้าวตอนนี้
เริ่มเกมการแข่งขันแล้วครับ
เปิดอาวุธมาแล้วครับทาง SUS 304นะครับโอ้อาวุธใช้ได้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับเมื่อกี้
ยังใช้ได้อยู่นะฮะ
เมื่อตอนนั้น
เหมือนว่ามีอะไรกระเด็นออกมาเลยนะครับตอนนี้
ก็พังไปแล้วนะครับ ครับผม
ADS 304 พยายามตีเข้าไปโอ
304ซิมแลบโอ้
โดนซิบแบบตัดเข้าไปที่ล้อฮะตอนนี้
ซิมแลบก็พยายามตั้งตัวตั้งท่าเหมือนกันนะครับตอนนี้ ดูซิว่าจะยังไงนะครับโอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โห ทาง SUS 304นะครับรู้สึกว่าอาวุธจะแรงเกินนะครับ
ใช่ฮะแรงเกินจนแบบควบคุมไม่อยู่เลยฮะตอนนี้
ครับผม ทาง ระวัง SUS ระวังโดนดันเข้ามุมนะครับโอ้โหอาวุธแรงมากเลยนะครับตอนนี้ทาง
อุ้ย โดนไปเต็มๆมาตอนนี้
SUS 304นะครับ
ซิมแลบก็พยายามหา SUS 304 อยู่นะฮะ SUS 304 ก็พยายามหาซิมแลบอยู่นะฮะ
ใช่นะครับโอ้โห SUS 304 เหมือนล้อจะเอียงไหมครับข้างหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยังบังคับได้อยู่นะครับ
น่าจะโดนตีไปเมื่อกี้ฮะ ตอนนี้ 304 ติดอาวุธแล้วฮะ
อ้าว SUS 304อ้าว
เหมือน
เปิดอีกแล้วฮะ
ใช้ได้ต่ออยู่นะครับโอ้ใช้อันนี้ใช้แรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับผมจะเหวี่ยงถูกคู่ต่อสู้หรือไม่นะครับทางซิมแลบก็พยายามจ้องจ้องมองๆนะครับจะเข้าทางไหนเข้าด้านหลังนะครับผม ทางซิมแลบทาง SUS 304ตอนนี้อาวุธ น่าจะ speed ไม่หรือเปล่าครับอ๋อใช้การเบี่ยงเอานะครับโอ้
เมื่อทาง304จะ
เป็น
มีปัญหานะครับผม
ครับผมเป็นการ
โอ้
บังคับที่ชาญฉลาดมากเลยนะครับทาง SUS 304 นะครับ
ใช้การหมุนตัวเป็นอาวุธแทนครับใช้การเหวี่ยงเป็นอาวุธแทนนะครับตอนนี้
ครับผมใช่ครับ
ส่วนทางซิมแลบนะครับอาวุธไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ยังพอปั่นได้นะครับ
ก็ จ้องจ้องมองมองอยู่นะครับทางซิมแลบนะครับผม ทาง SUS 304ก็พยายามเบี่ยงนะครับ
ใช้แรงเหวี่ยงจากน้ำหนักครับ
เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าหาได้นะครับ
ตอนนี้เหมือนว่าจะปิดอาวุธทั้งสองนะฮะ
ตอนนี้ซิมแลบก็จะได้เปรียบอยู่นะครับ
ครับผม
เอาละครับอาวุธทั้งสองทีมเหมือนจะไม่ทำงานนะครับ
แบบนี้น่าจะมียก2นะครับ ดูแล้วนะครับผม
ตอนนี้เหมือนฝั่งซิงแลบได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับเพราะอาวุธยังติดอยู่
ครับผม ใช่ครับผม
ส่วนฝั่ง
ทางของ
304ก็ยัง พยายามใช้แรงเหวี่ยงจากน้ำหนักนะครับ
ใช่ครับ
ทำลายคู่ต่อสู้
ก็พยายามใช้แรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับของ SUS 304 นะครับผม ก็พยายามจะเข้ามุมบ่อยนะครับ อาจจะโดนงัดได้นะครับทาง SUS 304 นะครับผม
เหมือนว่า 304 นะครับล้อเอียงฮะตอนนี้
ซิม ใช่นะครับผมซิมแลบจะเอายังไงซิมแลบจะเข้าทางไหน เข้าไหมงัดไหม
ซิมแลบเปิดอาวุธได้อยู่นะฮะแต่ 304 เปิดอาวุธยังไม่ได้ฮะ
งัดไหม งัดไหมโอ้งัดไป สกิดไปนิดนึงนะครับ เมื่อกี้นะครับทาง ซิมแลบนะครับผม
ใช้วิธีเหมือนลูกข่างนะครับผมดูแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่นะครับผม
นิ่งนะครับทาง 304ขยับไหมครับ
โอ้ ซิมแลบงัดนะครับ
304 ขยับได้ไหมฮะ
ขยับได้ไหมฮะ
304 นิ่งนะครับ
ยอมแล้วนะฮะ304 ยกมือยอมแล้วครับวาง
304 ยกมือขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับผม
วางอาวุธครับ
รีโมทคอนโทรลนะครับ
ปิดอาวุธปิดรีโมทครับ
ทั้งสองทีมวางอาวุธปิดรีโมทนะครับผม ยังขยับได้อยู่ใช่ไหมครับ
เหมือนมีปัญหาในการควบคุมนะครับรีโมทน่าจะหลุดหรือเปล่าครับ
ยอมแล้วฮะ ทางฝั่ง
เดี๋ยวรอให้ทางหุ่นยนต์นิ่งก่อนนะครับขึ้นเข้าในสนามนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราให้นิ่งก่อนนะฮะเหมือนมีปัญหานะครับตอนนี้
โอเคนะครับ
โอเคครับ
ทั้งสองทีมปิดรีโมทนะครับ
โอเคพร้อมแล้วนะเชิญเข้าสนามนะครับ ในยกนี้นะครับทาง304มีปัญหาเรื่องอาวุธนะครับก็เลย ขอยอมแพ้นะฮะมีปัญหาเรื่องการควบคุม control ด้วยนะครับไม่ทราบว่าทางล้อเนี่ยได้เกิดความเสียหายไหมนะฮะ ทางฝั่งซิมแลบนะครับก็พยายามไล่ออกอาวุธนะฮะถึงแม้จะเสียล้อเช่นกันนะครับแต่ก็พยายามไล่ ทำคะแนนนะครับ ดังนั้นในยกนี้นะครับทาง ซิมแลบเป็นฝ่ายชนะ Technical Knockout ไปได้นะครับเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ